สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย5 โมงครึ่ง ของวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ วันนี้ก็เป็นการมาบันทึกคลิป เกี่ยวกับฝนตกนะครับ ซึ่งปีนี้มีฝนตก ค่อนข้างยาวนะครับ ฝนจะตกค่อนข้างยาว ก็ตกมาได้ประมาณ 20 นาทีแล้วนะครับ ก็ตกปล่อยๆไม่ถึงกับแรง แต่ตกตลอดนะครับ ท้องฟ้ามืดเลย นี่ครับ มืดครึ้ม ก็มาเดินดู ต้นไม้ ขณะที่มีฝนตก วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นมังคุดเนาะ <laughs> มังคุด ตอนนี้ก็มีใบค่อนข้างสวยนะครับ ต้นมังคุดป้ายเนาะ สำหรับต้นทุเรียนนะครับ เมื่อ1 ชั่วโมงที่ผ่านมา ก็ได้ฉีดพ่นเกี่ยวกับยารานะครับ ผมก็ฉีดพ่น ในเรื่องของยาเชื้อรา ก็เป็น คอปเปอร์นะครับ ฉีดคอปเปอร์อีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้านี้ผมก็พ่นไป รอบหนึ่ง เพราะว่ามีฝนตกนะครับ สังเกตดูว่าจะมีเชื้อรานะครับ เชื้อราตามกิ่งทุเรียน นะครับ ซึ่งเป็นเชื้อราจุดสลายนะครับ ผมก็เลยฉีดพ่น หลังจากฉีดพ่นยาราเนาะ ประมาณ 30 นาทีฝนก็มาตกนะครับ ก็ใส่สารจับใบไปด้วย นะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วมันต้องฉีดพ่น ไปได้ประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ ถ้าผ่าน 2 ชั่วโมงไปได้ ก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ 30 นาที ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันเนาะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ 2 นาทีกว่า เป็นการมาบันทึกคลิปเกี่ยวกับการที่ฝนตกนะครับ ฝนตกปีนี้ฝนตกค่อนข้างยาวนะครับ ในเรื่องของทุเรียนก็ ถือว่าดี ถือว่าดี ในเชิงที่ว่าเราไม่ได้รดน้ำเนาะ เราไม่ได้รดน้ำแล้วก็สภาพความชื้นในอากาศในดินก็ดี แต่ที่ไม่ดีก็คือ ทุเรียนที่ทำดอกนะครับ ทุเรียนที่ทำดอกที่เราอดน้ำมากักน้ำมา ก็มาเจอฝนแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมว่าจะจบคลิปก็ คุยมาต่อ ขอบคุณครับผมที่รับชมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ